จายของยาเสพติดนะครับไม่ว่าจะใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน แล้วก็แพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทย แต่ยาเสพติดที่แพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทยนั้นก็ส่วนใหญ่เลยนะครับก็เป็นยาเสพติดที่ผลิตขึ้นมาจากสารสังเคราะห์ นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็เลยให้ความสำคัญ ในเรื่องของการ ยกระดับนะครับแล้วก็ประสานความร่วมมือทั้งหน่วยงานภายในประเทศและต่างประเทศ ในเรื่องของการ กำหนดมาตรการในการควบคุมเคมีภัณฑ์และก็สารตั้งต้น ไม่ให้ใช้เป็นส่วนหนึ่งในการกระบวนการผลิตยาเสพติด ซึ่งในการ ประชุมในครั้งนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทาง UNODC นะครับแล้วก็หน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องในประเทศ ในเรื่องของการร่วมกันกำหนด วิธีการและก็แนวทางในการควบคุมเคมีภัณฑ์และก็สารตั้งต้น ไม่ให้เล็ดลอดเข้าไปสู่ แหล่งผลิตยาเสพติดหรือพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ
ค่ะแล้ว หลังจากการประชุมเนี่ยค่ะมีความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนในการใช้ กฎเกณฑ์ต่างๆอย่างนี้
ก็การประชุมครั้งนี้นะครับ เป็นการประชุมสืบเนื่องเป็นครั้งที่3 สองครั้งแรกนะครับก็เป็นการประชุมในเรื่องของการรับฟัง สภาพปัญหาแล้วก็การให้ความรู้กับหน่วยงานปฏิบัติในพื้นที่นะครับตามแนวชายแดนและก็ตามพื้นที่ท่าเรือ ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบ โดยตรงกับเรื่องของการตรวจสกัดกั้น ในเรื่องของสารเคมีนะครับในเรื่องของสารตั้งต้นที่จะไปใช้ในกระบวนการผลิตยาเสพติด และในครั้งนี้เป็นครั้งที่3ในเรื่องของการ เชิญผู้แทนหน่วยระดับหัวหน้านะครับ เพื่อมาร่วมหารือหลังจากที่เรารับฟังปัญหาและก็วิธีการปฏิบัติของแต่ละหน่วยแล้วเนี่ย เราคาดหวังว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เราได้กรอบแนวทางหรือวิธีการ ในการที่เราจะ พัฒนา นะครับกลไกการทำงาน ร่วมกันในเรื่องของการกำหนดมาตรการในการควบคุมเคมีภัณฑ์และสารตั้งต้นให้มีประสิทธิภาพและก็มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับ
ใครจะสัมภาษณ์ได้ไหม
เอาตอนนั้นเลย น้องขอยัง
ยินดีครับ
ได้ได้ ไม่อยากอยู่หน้ากล้องค่ะทางนี้
อ๋อค่ะมีใครจะสัมภาษณ์ต่อไหมคะ
ให้เขาถ่ายรูป
ไม่มีหรอ
ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เขาไม่อยากปิดกล้อง
ค่ะค่ะค่ะขอพอดีเขาจะขอสัมภาษณ์ต่างหาก
ยังไม่เข้าไทยเป็นยัง
ได้ยังคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
รวบรวม
ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ต่อนะคะ ขอ
อยู่ตรงนี้ขอแค่เสียง
แล้วที่รักขอโทษเขาขอแค่เสียงเขาเขินเขาเขิน
โอเคไป เอายังไม่ป่าไม่ยาก
ใช่ค่ะ
อยากให้ท่านรองพูดถึงบทบาทของประเทศไทยในเรื่อง ของตั้งต้นหน่อยว่าเราอยู่ตรงไหนของไอ้การ trafficking เหล่านี้
อืม
นำเข้าออก เราเป็นทางผ่านเราช่วยตรงไหนเราอยู่ตรงไหน
ครับ อืม ครับ ก็ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนำเรียนสภาพปัญหาอย่างนี้ว่า ในประเทศไทยเนี่ยคือเป็นประเทศที่การคมนาคมเนี่ยเราสะดวก แต่ว่าเราไม่ใช่ประเทศที่เป็นทางผ่าน โดยตรงนะครับในเรื่องของการนำสารเคมีแล้วก็ตัวสารตั้งต้นผ่านประเทศไทย แต่จากสถิติเนี่ยนะครับสถิติของการจับกุมเนี่ยรอบประเทศเรา รอบพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสปป.ลาวนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยสถิติการจับกุมเคมีภัณฑ์และสารตั้งต้นเนี่ย100 กว่าตัน ถ้าเป็นฝั่งเมียนมาเองนะครับก็ประมาณ400 กว่าตัน ฝั่งเวียดนามนะครับก็มีการจับกุมตัวเคมีภัณฑ์และสารตั้งต้นเนี่ยประมาณ500 กว่าตัน ฉะนั้นเองเนี่ยยังมีประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ ที่ยังคิดว่ายังเป็น ช่องว่าง ถ้ากระบวนการที่จะใช้เนื่องจากว่า มีการจับกุมในพื้นที่รอบๆสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยเยอะมาก เพราะนั้นเราก็ไม่อยากให้ประเทศไทย เป็นทางผ่านหรือเอื้อประโยชน์ต่อกระบวนการที่ใช้พื้นที่ประเทศไทย เป็นพื้นที่ส่งออก หรือเป็นพื้นที่ลำเลียงในเรื่องของเคมีภัณฑ์และก็สารตั้งต้นฉะนั้นในการพูดคุยโดยการสนับสนุนของทาง UNODC และก็ทางสถานทูตอเมริกาเนี่ยและก็ทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็ให้ความสำคัญว่าในประเด็นยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ย เนื่องจากพื้นที่มันติด ฉะนั้นเป็นการก็เรียกว่า วางกรอบแนวทางกำหนดมาตรการเสียก่อนที่มันจะมีการเล็ดลอดมาผ่านช่องทางเรามากขึ้น
การที่ท่านบอกว่าไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นตรงนั้นนะคะแต่ว่าณปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันพอจะบอกได้ไหมอะอย่างเช่นสารตั้งต้นมีการผลิตที่จีนหรือที่อินเดียเข้ามาผ่านไทยแล้วไปไหนต่ออะไรยังไงถ้าจะแบบมองแล้วก็ใช้ map visualize ค่ะเราเห็นตอนนี้มันไปในทางไหนอยากจะให้คนอ่านคนดูเขาเข้าใจว่าณสถานการณ์ปัจจุบันก่อนที่เราจะตั้งมาตรการต่างๆมันควรคืออะไร
เนื่องจากว่าสถิติการจับกุมของเราในประเทศไทยวันนี้ยังไม่ปรากฏว่ามีการจับกุมเคมีภัณฑ์และสารตั้งต้นได้เลย
จับสารตั้งต้น เราจับกลุ่มแต่เป็นผลิตเสร็จแล้ว
ใช่ครับคือ
ผลิต
ผลผลิตของมันที่เสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาฝั่ง
เราอยู่ Golden Triangle
แต่ว่าอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยไอ้รอบประเทศเราเนี่ย เมียนมาเองเวียดนามเองลาวเนี่ยเขาจับได้เยอะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเองเมื่อเป็นการเราต้องผนึ
ผมว่า
กกำลังกันในพื้นที่
สาเหตุหลักคือมันเป็นเขตแบบมันไม่มีการควบคุมของ ของในหน่วยงานรัฐนะมันเป็นชนกลุ่มน้อยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็คือถ้าแก้ปัญหาชนกลุ่มน้อยไม่ได้ก็มันก็แก้ไม่ได้
แล้วภูมิประเทศไทยเราเนี่ยมันติดชนกลุ่มน้อยไง
เออ
ฉะนั้นเราต้องไม่เอื้อประเทศไทยต้องไม่เอื้อต่อการที่จะเป็นช่องทางให้มีการส่งออก เรื่องเคมีภัณฑ์และสารตั้งต้นแม้ว่า
พวกเราก็เข้าไปจับในนั้นไม่ได้อีก
ใช่ครับแม้ว่าเราจะรู้ว่าต้นตอแหล่งผลิตเนี่ยไม่ว่าจะมาจากฝั่งประเทศที่เอ่ยเมื่อสักครู่ก็ดี
อืม
แต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะอ้อมมาทางไทยแล้วก็เข้าไปพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ ฉะนั้นเองเราคงไปปฏิบัติการนอกประเทศไม่ได้
ไม่ได้
แต่เรามีหน้าที่ในการทำให้ประเทศเราเนี่ยมีกลไกที่เข้มแข็ง ในการที่จะไม่ใช้พื้นที่เราเป็นทางผ่าน
มีความกังวลกับเรื่องสถานการณ์ความไม่มั่นคงในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขงตอนนี้ไหมคะว่าอาจจะมีผลอะไรกับเนี่ยค่ะการ trafficking นำเข้าส่งออก ที่จะ
ที่
ถ้ามีความ
ส่งออก
พม่าที่พม่าไม่ใช่ที่น้ำ
ที่ความ
ใน
โขงหรอกที่พม่ามั้ง
ไม่สงบในประเทศพม่าใช่ไหม
พม่า
ความไม่มั่นคงในภูมิภาคแล้วกัน แล้วแต่ถ้าท่านจะอยากพูดถึงตรงนั้นก็ได้
ความไม่มั่นคงในภูมิภาค ความไม่มั่นคงในภูมิภาคเนี่ย
ยิ่งยิ่ง
อาจส่งผลนะเพราะเหตุว่า
ยิ่งคนเยอะนะผมว่า
ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในวิถีของการผลิตยาเสพติดเนี่ยมันสร้างมูลค่ามหาศาล นะครับมันสร้างมูลค่ามหาศาลที่ทาง UNODC ก็มีตัวเลขอยู่แล้ว ฉะนั้นเองเนี่ยใน การที่ยิ่งเกิดสถานการณ์ที่มันไม่ปกติ นะครับไม่ว่าจากเหตุปัจจัยอะไรก็ตาม มันก็จะทำให้ความต้องการในเรื่องของการ ใช้ทรัพยากรใช้เงิน
ใช้เงินไปซื้ออาวุธ
เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเรื่องของกระบวนการผลิต มันอาจจะมีกำลังผลิตที่มากขึ้น นะครับซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยอยู่ในเขตรอยต่อซึ่งมันติดกัน
อืม
ฉะนั้นเองผลกระทบถามว่ามีไหมมีแน่นอน
นี่นะ
เมื่อกำลังผลิตสูงขึ้นด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ย นะครับมันก็ทำให้จำนวนเม็ดยาเนี่ยมันเตรียมการที่จะไหลทะลักเข้าประเทศไทย เยอะมาก ฉะนั้นเมื่อเกิดสถานการณ์อะไรก็ตามทางฝั่งเราต้องมีการเตรียมพร้อม นะครับในเรื่องการรองรับสถานการณ์นั้นไม่ว่าจากการ ขอความร่วมมือไปยังหน่วยความมั่นคงในการซีลตามแนวชายแดนต่างๆ ก็มีความจำเป็นถามว่ามีความกังวลไหมกังวล นะครับกังวล
สุดท้ายค่ะท่านสารตั้งต้นบางอย่างมันถูกกฎหมายเนาะ
ครับ
วิธี enforcement ของเราคืออะไรเราจะ เข้าไปปราบปรามจะทำอะไรจะเริ่มยังไง อุปสรรคอยู่ที่ตรงไหน
คือเมื่อมันถูกกฎหมาย การที่เราจะมีมาตรการบังคับที่มันเข้มแข็งมากเกินเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการใช้ที่มันถูกต้องกระทบต่อระบบการลงทุนทางเศรษฐกิจ ฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เป็นไปได้นะครับเราคงเลือกเฉพาะบางตัว นะครับที่อาจถูกใช้ในกระบวนการผลิตยาเสพติด แต่เราจะไม่ใช้วิธีการว่าควบคุม 100% อาจจะมีการยกระดับ เช่นมีการปรับแก้ระเบียบคำสั่งหรือ ข้อกฎหมายบางตัว ให้ผู้ครอบครอง มีภาระในการที่ต้องสำแดงต้องรายงาน ยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นในลักษณะที่เป็นกรด hydrochloric acid นะครับซึ่งอาจถูกใช้ในกระบวนการของการ ทำละลาย ในกระบวนการผลิตสารตั้งต้น สารตัวนี้ถามว่าถูกใช้ในกระบวนการอุตสาหกรรมไหมถูกใช้ แต่หากว่าเราจะไปใช้กระบวนการมาตรการที่เข้มเกิน ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาคการลงทุนหรือคนที่ใช้โดยถูกกฎหมาย
อุตสาหกรรม
ฉะนั้นเองในการสร้างเงื่อนไขเล็กๆขึ้นมา ในเรื่องของการที่มีปริมาณเกินเท่านั้นเท่านี้ นะครับอาจจะต้องมี ภาระหน้าที่ผู้ที่ครอบครอง มีหน้าที่ในการจะต้องแจ้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นในการเคลื่อนย้ายไปอยู่ตามแนวตะเข็บหรือแนวชายแดนในพื้นที่ที่เรากำหนดเนี่ย จะต้องรายงาน แต่ปัจจุบันนี้อาจจะคุณไปไหนก็ได้ไปโรงงานไหนก็ได้อะไรยังไงในปริมาณเกินเท่านั้นเท่านี้ ก็ ที่สูงเกินอาจจะไม่ต้องรายงานแต่ในเฉพาะบางพื้นที่ ซึ่งเรากำหนดได้เช่นพื้นที่รอยต่อแนวตะเข็บชายแดนหรือบริเวณรอบสามเหลี่ยมทองคำถ้าสารเคมีลักษณะประเภทนี้ ไปอยู่ในจุดบริเวณนั้นเนี่ย ภาระจะต้องตกอยู่กับผู้ครอบครอง อาจจะมีการปรับแก้ระเบียบ บางตัว แต่ว่าไม่กระทบกับส่วนใหญ่ อันนี้คือสิ่ง ที่ ผู้รับผิดชอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะต้องร่วมกันหารือ ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะครับสาระของมันก็เอาเรื่องเหล่านี้มาพูดคุยกันด้วย ครับ
That's it for me and Jeremy next for me. พี่จะตอบ
จะบอก
ค่ะ
อย่างแอมเฟตามีนเนี่ยมัน ปัจจุบันเนี่ยมันถูกมากเพราะว่าสารพวกนี้มันเข้าไป
เขาจะขอ
เพราะว่ามันเข้าไปมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะแอมเฟตามีนทุกวันนี้ก็คือผลิตจากสารสังเคราะห์
เห็นแบบ ถูกมากเห็น เด็ก <laughs>
เพราะนั้นก็มี
เพราะว่าสารเขามันเข้าไปเยอะมาก มันก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้พวกผู้ค้ายาไม่จูงใจในการผลิตด้วยมันเป็นผลดีด้วยนะ <laughs> มันเป็นผลดีนะผมว่า เหมือนว่า เหมือนครั้งหนึ่งรัฐมนตรีเคยบอกว่าจะอยากให้ยาบ้าถูกกันแต่ตอนนี้คือมันถูกมากจนมัน ผู้ผลิตมันไม่อยากผลิตแล้ว <laughs> มันกลายเป็นผลดีนะผม
เป็นอย่างนั้นได้ก็ดี
รัฐมนตรีคนก่อนนะที่เป็นทหารเขาคงเคยพูด
ครับ
ครับผม มีอะไรต่อไหมครับขอบคุณครับ
ไม่มีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์แยก
แยกครับ